แผ่เมตตาให้กับอยู่ทุกข์ ให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้อย่าด่าอย่าป้อยกันเลย สัพเพ อัตตา ปฏิทาหันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ อย่าเป็นเพื่อนทุกข์ ต้นไม้ก็ให้มีความสุข สัพเพ สัตตา ปฏิทาหันตุ สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ เป็นนกกดแหน่ เป็นผีโอมหังแหน่ เป็นผีเปรตแหน่ แผ่เมตตาให้ไปเกิด ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้า เกิดเป็นคนดี เป็นคนผู้ดี เป็นคนนิสัยดี อย่าเป็นคนร้าย มาเกิดด้วยฉันด้วยนะ ทุกท่านทุกคนเทอญ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวนี้จักโมง มัน 4 โมงแล้ว บ่จักนักรบเนี่ยเดี๋ยวนี้